เห็นชุดที่ผมใส่อยู่ไหมครับ ชุดนี้ไม่ได้ใส่มาเล่นๆนะฮะ ชุดนี้คือชุดไอรอนแมนนะครับ เป็นการฝึกการแข่งที่ทรหดที่สุด เพราะว่าเราต้องแข่งกีฬาถึงสามรูปแบบ มีทั้งการวิ่ง มีการปั่นจักรยาน มีการว่ายน้ำ การแข่งขันที่ผมพูดถึงเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ฝึกอะไรมาเลยนะฮะ เราลงแข่งขันก่อน เริ่มแรกคือว่ายน้ำครับ ผมกระโดดลงไปว่ายน้ำ ผมยืนบนน้ำแป๊บหนึ่งผมก็ลงไปว่าย ว่ายด้วยท่า อ่า <laughs> ว่ายด้วยท่าผีเสื้อนะครับ ตีแขนไปไม่รอบ แขนติดหลังนะครับ เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันตึง เราสามารถคลิกได้เพื่อเพิ่ม stamina มี stamina เออ มีเสียงคอยเชียร์ ว่ายน้ำเสร็จมาปั่นจักรยานต่อครับ ต่อเนื่องกันฮะ ตัวยังเปียกๆอยู่เลย เราสามารถคลิกเพื่อปั่นจักรยานได้เร็วขึ้น เหนื่อย คนเล่นก็เหนื่อย คนปั่นก็เหนื่อย ไม่เป็นไร ปั่นต่อไป ปั่นต่อไป อืม <laughs> เสียง นี่แหละฮะ นี่คือการแข่งนะครับ สามอย่าง เราได้อะไรมา ได้เงินมา ได้ตั๋วมานะครับ เห็นไหมฮะ มันยากมากนะครับ การแข่งตรงนี้ เป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องฝึกฝนอย่างหนัก เริ่มต้นจากการฝึกฝนด้วยการ อะไรก่อนดี นี่คือการวิ่ง นี่คือลู่วิ่ง เราสามารถวิ่งได้ เราวิ่งไปเพิ่มทักษะการวิ่งมาทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่ง สามารถปรับ speed ได้ในการวิ่ง ปรับ <laughs> อย่าปรับเร็วเกิน ปรับเร็วเกินมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ยังวิ่งได้อยู่ โอเค เหนื่อย stamina ไม่พอ นี่คือการวิ่งนะฮะ ต่อไปคือการว่ายน้ำตรงนี้ ลงไปว่ายน้ำ ว่ายไปเรื่อยๆ เพิ่มมาทีละหนึ่งเหมือนกัน เราเพิ่ม speed ได้ แล้วก็จะว่ายเร็วขึ้น ว่ายเร็วขึ้น หายใจไม่ทัน น้ำเข้าปอด โอเค ว่ายเสร็จแล้วต่อไปก็คือการปั่นจักรยานนะครับ จักรยานอยู่ตรงนี้ เราสามารถปั่นได้ทีละหนึ่งเหมือนกัน เมื่อเพิ่ม speed เราก็จะปั่นเร็วขึ้น ปั่นเร็วขึ้น ปั่นเร็วขึ้น โอเคครับ ทั้งสามอย่างนะฮะ เราต้อง balance ให้ดี เพราะว่าการแข่งหนึ่งรอบ เราต้องแข่งทุกอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ นี่คือร้านอะไร อ๋อ รองเท้าว่ายน้ำ โอ้ จักรยานสวย เราสามารถซื้อจักรยานได้ด้วย ตั๋วเหรอ ใช่ตั๋ว อ๋อ สุ่มเหรอ สุ่ม ใช่ตั๋วสุ่ม แสดงว่าทุกอย่างคือมีการสุ่มหมดเลย ได้ epic มา epic คือคันไหนเมื่อกี้ ไม่แน่ใจ อ่ะ อย่างอื่นสุ่มตรงไหนนะ มีสัตว์เลี้ยง มีรองเท้า อันนี้คือที่ว่ายน้ำ นี่ไง อ๋อ จักรยานอยู่ข้างเราเลยฮะ <laughs> แบกจักรยานมาเลยครับ อันนี้คือรองเท้าก็ต้องสุ่มเหมือนกัน โอ้ อะไรเนี่ย แรระดับแร รองเท้าก็ติดเอวไปเลยฮะ ส่วนตรงนี้คือรองเท้าวิ่งครับ ตั๋วสิบใบ เอาตั๋วสิบใบมา สุ่มหน่อย อันนี้คือระดับ secret นะครับ ข้างบน ในรองเท้าระดับ rare ครับ อีกสักอัน รองเท้าระดับ rare เหมือนเดิมครับ รองเท้าระดับ Legendary ฮะ Lightning Running Shoe ครับ โอเค เราเปลี่ยนรองเท้าตรงไหน Lightning Running Shoe คือคู่ไหนเมื่อกี้ โอ้ สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนตรงนี้คือสัตว์เลี้ยงใช้เหรียญใช้เงินในการเปิด สัตว์เลี้ยงเพิ่มอะไรอ่ะ สัตว์เลี้ยงใช้เหรียญในการเปิด อันนี้สิบ หนึ่งร้อย เรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ <laughs> มีมีน้อยจังทำไมมีแค่หนึ่ง รับ reward มาเลยสิ อือ ถ้าเราซื้อสัตว์เลี้ยงตรงนี้ตู้หนึ่งล้านใช้หนึ่งล้านราคาเท่าไหร่ โอ้โหพันเจ็ดอ่าตู้นี้สามแสนสามแสนก่อนได้ไหมห้าแสนเท่าไหร่ ห้าแสนพันหนึ่งเดี๋ยวนะร้านค้าตรงอื่นมีอีกไหม มีสัตว์เลี้ยงตรงนี้มี exclusive ไหม exclusive มีคูณสองตรงนี้ฮะสามอย่างอย่างละสี่ร้อย Robux ครับ ราคาใช้ได้นะ <laughs> ราคาแพงอยู่คูณสองปั่นจักรยานอุ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ได้สัตว์เลี้ยงมาตัวหนึ่งครับ Legend Legendary อันนี้คือ normal craft ได้เป็น Shiny Rainbow คูณสิบ หมายถึงคูณสิบทุกอย่างเหรอผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดล้านหนึ่งเนี่ยเราเปิดตู้นี้สัตว์เลี้ยงจะเป็นยังไง เงินถ้าเกิดฟาร์มจากการแข่งเนี่ยน่าจะยากมากๆล้านหนึ่ง ดูท่าทางและเพราะว่าเมื่อกี้แค่หนึ่งเองนะฮะ หนึ่งล้านบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux ตู้สูงสุดในโซนนี้หรือเปล่ามีกี่โซนไม่รู้ rare คูณสามร้อยครับขอบคุณมากครับผม rare ก็ยังดีครับ rare คือตัว <laughs> ตัวต่ำสุด <laughs> ตอนนี้เราปั่นทีนึงได้เก้าร้อยกว่าฮะโอ้โหสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคูณให้ ใช่ครับสัตว์เลี้ยงคูณให้เยอะเลยฮะ ปั่นจักรยานไปเพิ่ม speed ไปฮะเพิ่ม speed speed ตอนนี้เท่าไหร่สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบโอ้ stamina ไม่พอได้ประมาณสี่สิบ สี่สิบ mile per hour นะครับฝึกให้ได้สักเท่าไหร่ดี สองแสน ฝึกให้ได้สัก สองแสน ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวลองไปแข่งดูใหม่ดูว่าเงินจะได้เท่าไหร่ เจ็ด mile per hour นะฮะในการวิ่งนะครับวิ่งทีหนึ่งได้ สามพัน ฮะ speed เก้า เก้าก็ยังได้ครับ stamina ยังไม่ขึ้น สิบก็ยังไหวครับสิบก็ยังไหว วิ่งทีหนึ่งได้ หกพัน ฮะ สิบเอ็ดก็ยังไหวครับ พลัง Robux นั้นช่วยได้เยอะเลยครับตอนนี้มา สองแสนสองหมื่น แล้วเปลี่ยนต่อครับเป็นการว่ายน้ำไม่มีที่ฝึก วี ไอ พี ใช่ไหม ไม่มีไม่มีเหมือนจะมีแค่โซนเดียวหรือเปล่ามันไม่มี teleport อะว่ายน้ำตรงนี้นะฮะเราว่ายด้วย speed สาม สี่ ห้า หกว่ายแบบไม่หายใจนะครับหน้าทิ่มน้ำตลอดซ้ายมือตรงนี้มี rank นะครับ rank ก็น่าจะเป็นการ rebirth เราผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วถ้าเกิด rebirth เราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอะทุกอย่างเหรอ ไม่บอกอะไรเลยใช้ห้าเหรียญนะครับในการ up rank map แนวอย่างนี้คือถ้าเกิดเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วช่วยได้เยอะเนี่ย เราต้องเก็บสิ่งที่จะมาเปิดสัตว์เลี้ยงแล้วก็เก็บสัตว์เลี้ยงไว้ค่อย rebirth นะครับ นั่นคือหัวใจ เดินบนน้ำก่อนนะโอ้โห โอ้โหคือแบบว่ายขึ้นมาบนบกเลยฮะว่ายเร็วขนาดไหนครับปั่นจักรยานล้อแทบไม่วิ่งโอ้โหเหมือนผมลอยได้ฮะว่ายน้ำต่อครับโอ้โหวิ่งบนน้ำอีกเมื่อกี้ไปเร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 ไปเลยครับไปเลยครับปั่นจักรยานต่อฮะ วิ่งหน้าตั้งเออเออเหนื่อย ใช้ stamina เยอะมากนะครับการวิ่งต่อไปว่ายน้ำฮะลงมาต่อ ครึ่งทางน่าจะได้นะครับครึ่งทางครึ่งทางไม่น่าจะทันครับ รอบนี้ว่ายน้ำไกล ว่ายน้ำไกลมากแต่เลยครึ่งทางมาแล้ว เป้าหมายหมายเลขเจ็ดข้างหน้าไม่ถึงครับผม โอ้แต่ก็ยังดีฮะได้เงินมาห้าสิบ <laughs> ได้ตั๋วมาสี่อันเห็นไหม เงินฟาร์มยากล้านหนึ่งนี่คือแบบโอ้โห วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน speed เมื่อกี้คือสิบใช่ไหม สิบเอ็ด สิบเอ็ดเริ่มกิน stamina game pass มีแค่เมื่อกี้นะครับ ร้านค้าไม่มีไม่มี boost ด้วย มา ล้านหนึ่งทุกอย่าง ล้านหนึ่งทุกอย่างเวลาจะหมดแล้วอ่ะ งั้นเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน เปิดรองเท้า รอรอบใหม่ epic epic rare rare epic rare ครับผม <laughs> แน่แต่ epic กับ rare รวมกันไปไปเลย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 วิ่งต่อครับวิ่งต่อโอ้โห เร็วมากเร็วมาก รอบนี้จะไปได้ไกลแค่ไหนไม่น่าจะถึงเส้นชัยนะครับดูท่าทางและ ยากยากยาก rank เป็นการปรับบวกทุกอย่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินห้า ฝึกใหม่ไหมไม่ต้องฝึก ไม่ต้องฝึกครับใช้แต่เงินทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม อย่างนั้นถ้าเกิดเราใช้เงินในการอัปเกรด ใช้เงินเปลี่ยน rank แต่ว่าพลังต้องถึงด้วยใช่ไหม อ่ะฮะยังเปลี่ยนได้อยู่อันนี้ หนึ่งพัน ยังเปลี่ยนได้ครับอันนี้ หกพันเจ็ดร้อย บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดแล้วฮะต้องฝึกต่อครับ อืมโอ้ชุดสวยชุดสวยนี่ ไม่ได้มาง่ายๆชุด ต้องฝึกอย่างหนักต้องฝึกใหม่ครับฝึกไปเรื่อยๆดีไม่เริ่มใหม่นะถ้าเริ่มใหม่เนี่ยคือแบบโอ้โหฝึกยาก บวกมันทีละหมื่นครับไม่เยอะฮะบวกไม่เยอะ ตัวช่วยจริงๆคือสัตว์เลี้ยงครับเรามีอยู่สี่แสน เปิดตู้สามแสนได้ตัวหนึ่งสัตว์เลี้ยงคือตัวช่วยที่ดีที่สุดฮะ ได้ epic มาคูณสี่ร้อยโอ้โห ดีกว่าตู้นี้ครับ <laughs> เห็นไหมครับเท่าตัวหนึ่งเลยฮะ สองหมื่นสามพัน จากเมื่อกี้หมื่นหนึ่ง rebirth ไม่ค่อยช่วย rank ไม่ค่อยช่วยสัตว์เลี้ยงช่วยครับ โอ้ immortal ห้าร้อยสามสิบโอ้โหดวงดีดวงดี <laughs> ห้าร้อยสามสิบ สี่ร้อย สามร้อยสูงกว่าตู้ล้านหนึ่งอีก เอาละตอนนี้ฝึกต่อได้เท่าไหร่ สี่หมื่นครับจาก สองหมื่น กว่าเมื่อกี้ สี่หมื่น มาอย่างละสิบล้านนะครับ ปั่นจักรยานสิบล้านว่ายน้ำสิบล้าน ลองดูสิจะผ่านไหมช่องแรกน่าจะยากน่าจะยาก ดูท่าทางแล้วน่าจะยากมาก ว่ายน้ำนี่ฝึกนานสุดฮะ speed ซักเท่าไหร่ได้ อ่าอันนี้ไม่ได้แล้ว ต้องถอยมาสิบสองครับ เหลือแค่วิ่งสุดท้าย อ่าเราเปิดสัตว์เลี้ยงได้อีกตัวใช่ไหมสามแสน โอ้แลสองร้อยสิบ สามร้อยเก้าสิบเก้า Robux <laughs> ใส่ได้อีกตัวหนึ่งอ่าสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วโอเคมาสี่ตัว ใส่ได้ห้าตัวเลยใส่ได้ห้าตัวเปิดตู้สามหมื่นได้อีกตัวหนึ่ง อ่ะเปิดตู้สามหมื่นมา ใส่ได้ห้าตัว โอเคสองร้อยสิบก็ยังดีนะ โอ้สามร้อยสี่สิบโอ้ใช้ได้ใช้ได้ ใส่มา โอเคครับโอ้ได้หกหมื่นกว่าเลยครับ ถ้าปรับมาอันนี้คือ เก้าหมื่น กว่าฮะ ไปเร็วขึ้นเยอะครับ เร็วมากเร็วมากโอเคครบสิบล้านทุกอย่าง มาดูว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ ผ่านขีดแรกไหมน่าจะผ่านนะขีดแรก เส้นแรกน่าจะผ่านแต่ว่าผ่านทั้งหมดไหมไม่แน่ครับ จาก หนึ่งแสนไปหนึ่งล้านมาสิบล้านนะครับ เรามาถึง เส้นชัยที่เจ็ดนะครับ เส้นชัยที่เจ็ดผ่านแน่นอนแต่ว่าจะเหลือเวลาเท่าไหร่ อ่ะฮะเจ็ดผ่านมาเงินก็ให้น้อยด้วยนะ เงินให้น้อยมาก ข้างล่างครับเส้นชัยที่แปดฮะก็น่าจะเป็นข้างล่าง เส้นชัยที่แปดเรียบร้อยผ่านมาแล้วไปถึงข้างบนครับ โอ้ได้เงินน้อยจริงๆครับเจ็ดมาแปดนะครับเก้าไม่ถึงครับผม โอ้โห แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะสำหรับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ